ฮาโลวีนกำลังมาแล้วบ้านทุกคนพร้อมหรือยัง ไหนใครอยากแต่งบ้านต้อนรับฮาโลวีนยกมือขึ้น househub มีคอลเลกชันฮาโลวีนของ IKEA มาฝากกัน ใครอยากรับน้องผีไปแต่งบ้านไหมมาทางนี้เลย เริ่มกันที่พรมหน้าบ้านลายน้องผีสีเหลืองฟักทอง ที่จะสร้าง feel ให้ 31 ตุลาคมเป็นวันฮาโลวีนตั้งแต่หน้าประตู ซึ่งพรมเขาเนี่ยหนามาก ไม่ยับหรือย่นได้ง่าย ช่วยกรองเศษฝุ่นก่อนเข้าบ้านได้ด้วยนะ ชิ้นต่อไปใครเป็นสายสร้างบรรยากาศด้วยแสงไฟพลาดไม่ได้กับตะเกียงตกแต่งลายบ้านร้าง ที่สำคัญเมื่อจุดเทียนก็จะได้เงาแบบสมจริงไฟสลัวสลัวๆเหมือนกำลังเข้าสู่หนังสยองขวัญยังไงอย่างนั้นแหละ ถ้ามีตะเกียงแล้วจะขาดเทียนไปได้ยังไงฮาโลวีนนี้รับเทียนแมวดำสัญลักษณ์แห่งความโชคร้าย และความเชื่อเรื่องผีไปด้วยไหมคะ รับรองว่าใส่คู่กันจะเป็นฮาโลวีนที่ลืมไม่ลงแน่นอน เติมความน่ารักในวันฮาโลวีนให้กับบ้านด้วยโคมกระดาษ รูปร่างผีน้อยตัวใหญ่แขวนหน้าบ้านจะเห็นเด่นชัดสะดุดตาแน่นอน แต่ที่สำคัญโคมกระดาษอันนี้สามารถพับเก็บแบนได้ ไม่เปลืองพื้นที่เก็บของในบ้านปีหน้าก็มาแขวนใหม่ได้เลย และอันสุดท้ายผ้าปูลายผีน้อย จะเอาผ้าปูนี้มาปูโต๊ะ และวางด้วยเครื่องประดับวันฮาโลวีนก็เข้ากันสุดๆเลย หรือจะปูทานอาหารปาร์ตี้ในวันฮาโลวีนก็สร้างบรรยากาศไม่ใช่น้อยเลยนะ ไหนใครเริ่มแต่งบ้านฮาโลวีนกันแล้วบ้าง ถ่ายรูปมาอวดพวกเราชาว househub กันได้นะคะ